มือซ้ายให้โชคเอาความคืบหน้าของการก่อสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ ที่วัดทุ่งรี ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม มาแจ้งให้ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันได้รับทราบนะครับ ตอนนี้การก่อสร้างลุล่วงไปราวๆ 80% แล้วนะครับ บันไดทางขึ้นพร้อมรองรับการเดินขึ้นไปสักการะกราบไหว้บูชาองค์สมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ แต่ ยังเหลือห้องด้านล่างนะครับ ห้องใต้ฐานองค์พระเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับ ยังขาดการติดตั้งกระจกเพื่อบังแดดบังฝนนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จยังขาดปัจจัยในจุดนี้ และการเก็บรายละเอียดต่างๆ ทั้งภายนอกภายในตัวอาคารใต้ฐานองค์พระเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้ว ท่านพอมีกำลังทรัพย์ คนละ5 บาท 10 บาท ก็โปรดช่วยบริจาคร่วมสร้างบุญค้ำจุนศาสนาไปด้วยกันนะครับ
พระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด 7 ปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้ หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน QR Code หรือโอนเข้าหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีได้โดยตรงเลยนะครับ มีคณะกรรมการหลายฝ่ายในการบริหารจัดการเงินในการสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ ท่านสบายใจได้เลยนะครับ ผลบุญนี้ที่ท่านสร้างขอให้เข้าถึงท่านและครอบครัวตรงๆ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันพุธที่3 ธันวาคม 68 ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจังหน่อยเด้อพี่น้องครับ และท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้สักนิดนะครับถือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวเราเช็คผลลาวพัฒนาวันจันทร์ที่1ธันวาคม68ก่อนนะฮะ เด่นสีแดงครับ136แล้วก็จับคู่กับเลขประกบสีน้ำเงิน25789ผลสรุปลาวพัฒนาออก105ล่าง41เด่นสีแดง1มาล่างนะครับ แต่ว่าจับคู่ไม่มานะครับจับคู่ไม่มาชุด2ตัวบน2ตัวล่างที่ผมวางไว้ไม่มาตามนัดนะครับ ต้องขออภัยท่านที่เอาไปใช้งานด้วยนะครับ ทำให้ท่านไม่มีทรัพย์ไร้โชคไป ผมว่าวันพุธเนี่ยวันนี้ยังไงต้องมีต้องมานะ ชุด2ตัวบน2ตัวล่างผมว่าต้องมีต้องมาขอให้มานะครับท่านจะได้มีทรัพย์รับโชคในทุกๆครั้งที่ท่านเข้ามาดูที่ช่องมือซ้ายให้โชคนะครับ มาดูแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาวันพุธที่3ธันวาคม68กันต่อเลยนะครับ สีแดงครับเลขเด่น017 017เนี่ยต้องมีต้องมาครับท่านเอาไปเป็น ชุด2ตัวบน2ตัวล่างได้เลยนะไปเป็นเลขเด่นมา มั่นใจว่ามา017ต้องมีต้องมาตัวหนึ่งไม่บนกลางแน่นอนครับ017เนี่ย แล้วก็จัดชุดกันเหนียวนะครับจัดชุดกันเหนียวเป็น01 07และ17สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเลขประกบ23468 23468เอามาจับคู่กับ เลขเด่นสีแดง017จัดคู่กับเลขประกบสีน้ำเงิน23468จัดออกมาเป็นชุด2ตัวบน2ตัวล่างแบบนี้นะครับ เด่น0นะครับเด่น0ก็จะได้02 03 04 06 08 02 03 04 06 08เน้นนะครับเน้นมาที่02เน้นมาที่06และก็เน้นมาที่08เด่น1นะครับเด่น1 12 13 14 16 18 12 13 14 16 18เน้นนะครับเน้นที่12เน้นที่16เน้นที่18 เด่น7นะครับ เด่น7ก็จะได้7 2 7 3 7 4 7 6 7 8 7 2 7 3 7 4 7 6 7 8เน้นนะครับเน้นที่72เน้น76เน้น78 3ตัว2ชุดนะครับ3ตัว2ชุด2 0 6และ318พิจารณาดูนะครับแนวทางตัวเลขที่ผมนำเสนอให้ท่านได้ดูได้ชมกันท่านดูแล้วเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับมั่นใจไหมว่าจะมาโดนใจท่านหรือเปล่าชอบก็เอาไปใช้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็มองข้ามเพราะว่าทุกตัวเลขที่ผมนำเสนอเกิดมาจากการคำนวณด้วยสูตรและสถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นเองนะครับ ผมคิดว่าดีชัวร์ใช่แล้วก็นำเสนอท่านได้พิจารณาให้ท่านได้ตัดสินใจอีกทีเพราะผมก็ไม่ทราบว่าผลรางวัลล่วงหน้าจะออกอะไรนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ อย่าเจ็บไปจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ